โอ้ย สำหรับตำนอยเนาะค่ะพี่น้อง ถอนหายใจแฮงนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้เต็มๆ เนาะค่ะ สำหรับขนมน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ขนมน้อยเฮาเข้าสามห้องรวด ยันตำลาวข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะ ยันตำลาวข้ามฝั่งโขง ผู้ใดบ่เชื่อก็ไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปที่ไปไหว้สักการะขอพรปู่เพชรพันรัตน์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ไปวิ่งไปรูดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางตำลาวเนาะค่ะ แนวทางตำลาวข้ามฝั่งโขงก็ให้วิ่งรูด 0 เนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้ ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้ออื่นก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่าง แล้วก็ขอให้มีเงินใช้หนี้ใช้สินเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เป็นหนี้เป็นสินกะกดติดตามไว้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ขนมไทยกะคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง สาธุ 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 โอ้ย สำหรับตำน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ถอนหายใจแฮงนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้เต็มๆ เนาะค่ะ สำหรับขนมน้อยเนาะค่ะพี่น้อง ขนมน้อยเฮาเข้าสามห้องรวด ยันตำลาวข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะ ยันตำลาวข้ามฝั่งโขง ผู้ใดบ่เชื่อก็ไปเบิ่งในคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปที่ไปไหว้สักการะขอพรปู่เพชรพันรัตน์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ไปวิ่งไปรูดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางตำลาวเนาะค่ะ แนวทางตำลาวข้ามฝั่งโขงก็ให้วิ่งรูด 0 เนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่ได้เบิ่งคลิปเนาะค่ะ มันก็บ่เห็นแล้ว บางเทื่อก็ซอยไปเบิ่งคลิปให้ข่อยแหน่เนาะค่ะพี่น้อง อย่าถามว่าขอลาวแหน่ ขอตำลาว ขอนั่นขอนี่แหน่ ซอยไปเบิ่งคลิปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วจั่งมาว่าข่อยบ่ให้ ข่อยให้จริงค่ะ คนอย่างข่อยอะมันใจใสอยู่แล้วค่ะ บางคนก็ได้โชคลาภเนาะค่ะ ตั้งแต่ขนมน้อยเนาะค่ะ ยันตำลาวเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นบุญของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นร่วมบุญมา ข่อยก็ส่งแนวทางให้ส่วนโตเนาะค่ะพี่น้อง ให้อยู่แล้วค่ะ คนชื่อเจี๊ยบว่าให้ก็คือให้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปก็บ่พากันไปเบิ่งน่ะ คลิปปู่เพชรภัทรรัตน์นั่น ถ้าข่อยว่าเว้าไปอะ ข่อยให้วิ่งแล่น 0 น่ะ มันบนล่างด้วย คันวิ่งคันแล่นน่ะ สองเด้งพร้อม ก็ไปเบิ่งกันแหน่ บ่แม่นว่าบ่ไปเบิ่งคลิป ถามอย่างเดียวว่าแนวทางได้ตัวใด ไปเบิ่งให้ข่อยได้ยอดวิวแหน่ค่ะ มีจิตเมตตาให้ข่อยแหน่ เบิ่งยอดวิวให้แหน่ แล้วก็อีกอย่างเนาะค่ะ บางคนเนาะค่ะ ก็ทักมาว่า ถ้าบ่ทำบุญนำ บ่ให้เงิน ก็สิบ่ให้โชคลาภบ่ จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าสิทักมาแบบนี้บ่ต้องทักมาหาสแต็กเนาะค่ะพี่น้อง กรุณาหุบปากไว้กินข้าวเนาะค่ะ เพราะว่ามันก็เหมือนดูถูกผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าคนชื่อเจี๊ยบถืกเลขแต่วันที่ 1 กับวันที่ 16 เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าคนชื่อเจี๊ยบซื้อเลข หรือว่ามีโชคมีลาภแค่วันที่ 1 กับวันที่ 16 เขาอาจจะถูกหวยคู่มื้อก็ได้ บางคนเขาบ่ปากซื่อๆ บางคนนี่ถูกหวยทุกวันรวยทุกวัน แต่เขาแค่ไม่แสดงตัวหรือว่าไม่พูด ไม่ให้แนวทางแบบสุรุ่ยสุร่าย ไม่ให้แนวทางแบบมั่วๆ ก็ได้บางคนน่ะ คนที่เขาเก่งจริง คนที่เขาเจ๋งจริง คนที่เขาแม่นจริงในเรื่องโชคลาภ คนที่เขาได้จริงแล้วก็แม่นสุดๆ น่ะ เขาบ่ค่อยให้มั่วซั่วดอกค่ะ เขาบ่ค่อยปล่อยดอก เพราะว่าหยังว่าติ การที่คนเฮามีโชคมีลาภเนาะค่ะ ผู้ใดฟังได้ก็ฟังเด้อพี่น้อง ผู้ใดฟังบ่ได้ก็กดถิ่มไปเลย คนที่เขาปฏิบัติอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง เขามักจะมีโชคมีลาภอยู่แล้ว เขาซ่อยได้ค่ะ เพียงแค่ว่าเขาบ่อยากไปยุ่งกับผู้อื่น ก็ให้เข้าใจตามนั้นเนาะค่ะพี่น้อง บอกบุญไปก็บ่เฮ็ดกัน บัดยามบอกหวยละแล่นตำกันตาย ลิ้นพันกันล่ะ บัดยามบอกเลขอะแล่นตำกันตาย ก็ว่าข้อยเว้าบ่ม่วน อันนี้มันคือเรื่องจริง ก็พิจารณากันเอา สำหรับผู้ใดที่ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบให้อยู่แล้วค่ะ ทำบาทหนึ่งก็ให้ค่ะพี่น้อง อยากให้ทำบุญแหน่ คนเฮาบ่แม่นว่าจะมือสาวได้สาวเอา สาวได้สาวเอา บ่ฮู้จักยื่น บ่ฮู้จักหยิบยื่นให้คนอื่น บ่ฮู้จักยื่นให้เขาแหน่ บ่แม่นสาวเอาอยู่จั่งซี้ มันคือเห็นแก่โต เห็นแก่ได้ เห็นแก่ผลประโยชน์ตัวเอง บางคนก็ว่าข้อยเว้าบ่ม่วน แต่ก็ให้ไปพิจารณาในสิ่งที่ข้อยเว้าว่ามันจริงหรือมันบ่จริงเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็จะแล่นหาโชคลาภแหน่เนาะค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้ก็เป็นประธานกฐินหลาย <laughs> หลายบ่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องร้อนเงินแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ใดๆก็ตามแต่ มื้อนี้ก็ขนมน้อยยันขนมลาวเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะขนมน้อยสามห้องรวด แล้วก็ <sighs> สามโตตรงพร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ลาวกับเลขวิ่งไปเบิ่งเอาอยู่ในคลิปค่ะ ให้ก่อนหวยออกอยู่แล้วค่ะ คนชื่อเจี๊ยบบ่มีว่าบ่ให้หลังหวยออก บ่มีคำว่าให้หลังหวยออก แค่เลขวิ่ง แค่เลขแล่น 0 น่ะก็กินขาดละข้อยน่ะ ไปเบิ่งเอาไป บนล่างด้วยวิ่ง 0 น่ะ ให้ส่ำนั้นก็ยังบ่พอใจบ่ บางเทื่อก็ซ่อยได้เท่าที่ซ่อยได้ ให้ได้เท่าที่ให้ได้ ผู้ใดศรัทธาร่วมบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ เดี๋ยววันศุกร์ไปต่อค่ะ สำหรับตำลาวเนาะค่ะ สำหรับคนที่ร่วมทำบุญ เจ้าบ่อยากเฮ็ดข้อยก็บ่ได้ว่า ถ้าข้อยให้หวยบ่แม่นอีหลี ก็คือสิบ่มีไผร่วมทำบุญในทุกสถานที่ที่ข้อยไปดอก บางเทื่อมันบ่ยุติธรรมเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่เพิ่นร่วมบุญ ก็เพิ่นก็สมควรได้ก่อนอยู่แล้วเนาะค่ะ สำหรับคนที่ร่วมบุญ สำหรับคนที่บ่อยากร่วมบุญ อยากแบบได้หวยฟรีๆก็ให้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่วาระโอกาส มีแต่อีเจี๊ยบนี่ล่ะเว้าตรง บอกโลด มีแต่อีเจี๊ยบนี่ล่ะเว้าตรง บุญบ่เฮ็ดนั่นมันบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนั่นล่ะ แต่ให้ฟรีปีที่แล้วอะ หลุดจักงวด ปีนี้หลุดจักงวดก็รู้ๆกันอยู่ค่ะ บางเทื่อการให้ โชคลาภก็เหมือนไปยุ่งกรรมคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้เนาะค่ะ บางคน เพราะว่าเขาใช้บุญบารมีเจ้าของแล้วก็ไปยุ่งกรรมผู้อื่น มันบ่มีเจ้ากรรมนายเวรผู้ใดอยากให้มีอยู่มีกินเด้อค่ะพี่น้อง แต่ใดๆ ก็ตามแต่ ก็ซอยทำบุญสร้างบารมีให้โตเฮาเองเนาะค่ะ คนซอยเพิ่นก็อยากซอย คนให้เพิ่นก็อยากให้ ถ้าคนให้อีหลี ให้เจ๋ง ให้จริง ให้แม่น คนจริงคนแท้น่ะ เพิ่นบ่ได้ให้เลขสุรุ่ยสุร่ายดอก ข้อยบ่ได้หมายถึงผู้ใดเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าคนที่ปฏิบัติอีหลี เพราะว่าเพิ่นย่อมฮู้กฎดีอยู่แล้วค่ะ ว่าการไปยุ่งกรรมคนอื่นน่ะ มันเฮ็ดให้เจ้าของเจ็บโตอยู่แล้ว ถ้าได้ร่วมบุญกันก็เหมือนว่าเฮาได้สร้างทานบุญบารมีร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จะบ่ไปยุ่งกรรมกันปานใด เอาง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง คนเฮาถ้าทำบุญร่วมกัน มันก็เหมือนได้สร้างบุญสร้างสะพานบุญร่วมกันเนาะค่ะพี่น้อง มันก็บ่ฝืนกรรมปานใด คันเว้าตรงๆ ภาษาบ้านๆ น่ะ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อแล้วก็แล้วเนาะค่ะ ผู้ใดเชื่อก็ฝากคอมเมนต์ว่าเชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อก็คอมเมนต์ว่าบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แล้วก็เลิกติดตามก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเป็นคนที่แบบพาทำบุญสร้างบารมี เบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่แม่นคนรวยเนาะค่ะ แค่เป็นคนถูกหวยประจำแค่นั้นล่ะ บ่ได้อยากเป็นคนรวยค่ะ แค่อยากเป็นคนที่มีโชคมีลาภบ่ขาดมือค่ะ แค่นั้นล่ะ อันใดพออยู่พอกิน เฮาก็ อันใดประหยัดได้ อันใดพออยู่พอกิน เฮาก็อยู่ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ว่า เออ คันมีโชคมีลาภ คันรวยอีหลี เป็นหยังคือบ่ซื้อบ้าน ซื้อรถ ข้อยสิซื้อมาหาป้าแสงหยัง เฮือนข้อยก็มี รถข้อยก็มี ตอบไว้ตรงนี้เนาะค่ะ เฮือนข้อยก็มี รถข้อยก็มี เฒ่ามาข้อยก็ย่อมไปอยู่บ้านนอกอยู่แล้ว เฒ่ามาข้อยก็ต้องไปอาศัยอยู่บ้าน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่แล้วค่ะพี่น้อง บ้านน่ะซื้อยามใดก็ได้ค่ะ ผู้ใดที่ติดตามชีวิตเจี๊ยบอีหลีเนาะค่ะ บ้านน่ะเจี๊ยบซื้อยามใดก็ได้ค่ะ แต่ใดๆ ก็ตามแต่ เจี๊ยบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะใช้เงินแล้วก็คิดเนาะค่ะ ยกเว้นเรื่องทำบุญเต็มที่ค่ะ เจี๊ยบจะเป็นคนแบบนี้เนาะค่ะ ถ้าคนที่แบบติดตามอีหลี สิ้นเดือนนี่ก็ประทานกฐินผ้าป่าก็หลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยแบบซื้อเลขหนักแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ บางคนที่เว้าให้เจี๊ยบว่าเจี๊ยบเห็นแก่เงิน เห็นแก่อยากให้ทำบุญจั่งสิให้เลขจั่งซั้นจั่งซี้ ไปคิดใหม่นะคะ คนชื่อเจี๊ยบถูกหวยบ่ได้ถูกแค่วันที่ 1 กับวันที่ 16 นะคะ ถ้าผู้ใดติดตามชีวิตเจี๊ยบอีหลี ให้ก็ให้จริงค่ะ ถึงคนคนนี้สิเว้าบ่ม่วน แต่คำว่าทำบุญสร้างบารมีก็บ่เคยขาดค่ะ เดินสายทำบุญคู่มื้อ มื้ออื่นก็ไปตามสัจจวาจาเนาะค่ะ ที่ให้ไว้กับท่านปู่องค์ดำนาคราช ถ้ามีโชคมีลาภจะกลับไปทำบุญ เจี๊ยบขอเงินจำนวนที่พี่น้องบ่คาดคิดเลยแหละ ขอเงินจำนวนนี่เจี๊ยบก็ได้ สมมุติว่าเนาะค่ะพี่น้อง สมมุติว่าขอ 100,000 พุ้น ข้อยได้ 300,000 แล้ว ท่านปู่บ่ให้ข้อยแค่แสนเดียว จะเชื่อบ่ ถ้าใคร ขออภัยเด้อ คันเว้าถืกเว้าผิด เอาง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวสิว่าโพดไป ถ้าเจี๊ยบขอบาทหนึ่ง ปู่ให้ 10 บาท เจ้าคิดเอา ขอบาท 2 บาท ปู่องค์ดำให้เจี๊ยบเป็น 10 บาท สิว่าไป จักคักบ่คักแล้วก็ไปเบิ่งเอาสถิติให้แนวทาง ก็บ่อยากเว้าหลาย เดี๋ยวสิหาว่าขี้คุย ก็ไปเบิ่งสถิติเอาเนาะค่ะ ในแต่ละงวดในแต่ละมื้อเนาะค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนั้นล่ะ บางคนก็เกินไปทักเข้ามาหาข้อยว่าข้อยหน้าเงินเนาะค่ะพี่น้อง คนชื่อเจี๊ยบบ่ได้หน้าเงินเด้อค่ะพี่น้อง ลำพังมีโชคมีลาภแต่ละมื้อนี่ก็เหลือๆ ล่ะค่ะ ก็ได้ยอดเงินแบบเหลือๆ เนาะค่ะ ขอบาทหนึ่งจากท่านปู่ได้ 10 บาทเนาะค่ะพี่น้อง ขอแค่บาทเดียวจากปู่องค์ดำพญานาคราช เจี๊ยบได้เป็น 10 20 บาทพุ้น ได้เกินจำนวน 10 เท่าเลยมื้อนี้ สิบอกไว้ ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้อง บ่อยากเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะพี่น้อง ถึงเจี๊ยบจะบ่ได้ขับรถสปอร์ต บ่ได้กินหรูอยู่แพงเนาะค่ะพี่น้อง กะจั่งใดดีนะ ข้อยก็พอเพียงแล้วก็พอใจในความเป็นอยู่ บางคนกะสาระแนเรื่องของข้อยเนาะค่ะพี่น้อง สาระแนในชีวิตของข้อยมากเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ารวยจริงถูกหวยบ่อีหลี เป็นหยังคือบ่ใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพง ถ้าคนปฏิบัติอีหลีเขาบ่ได้เป็นบ้าในเรื่องวัตถุดอกค่ะ ถ้าคนปฏิบัติอีหลีเขาบ่ได้บ้าเรื่องวัตถุเนาะค่ะ ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบอีหลี เวลาเจี๊ยบไปถือศีลภาวนา เจี๊ยบก็อยู่ในป่าช้าในดงในป่า กินอยู่แบบสมถะ คือเจี๊ยบเป็นเด็กสายวัดป่าเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นสายวัดรวยเนาะค่ะ เจี๊ยบเป็นเด็กสายวัดป่า บ่แม่นสายวัดรวยเนาะค่ะ บ่ได้หากินบนความเชื่อหรือว่าความลำบากของผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นศรัทธาเพิ่นจั่งร่วมบุญกับข้อย คนบ่เคยได้โชคลาภมันสิมาทำบุญอีหยังกับข้อย ก็คิดเอาแหน่ บางเรื่องก็โตๆ กันแล้ว อย่าไก่กาอาราเร่กับข้อยหลาย ให้บ่ เจี๊ยบให้อยู่แล้วค่ะ แนวทางโชคลาภอะ เจี๊ยบให้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบเข้าใจค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบก็เคยแบบเป็นหนี้เป็นสิน เคยทุกข์เคยยากเนาะค่ะพี่น้อง สมัยแต่กี้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็กินน้ำโบกงัวโบกควาย ลูกชาวไร่ชาวนา เด็กบ้านนอกผู้หนึ่งนี่ล่ะ เพียงแค่ว่ามันหันหน้าเข้าวัด มันหันหน้าเข้าวัด ถือศีลเจริญภาวนา ชีวิตมันก็เลยดีขึ้น ย้อนว่าได้โชคลาภจากองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่พญานาคที่เพิ่นให้มา แล้วก็เทวดาทุกสถานที่ที่เพิ่นเมตตาข้อย เพิ่นฮู้ว่าถ้าให้เงินข้อยไปแล้ว ข้อยบ่ใช้ไปในทางใดนอกจากทำบุญสร้างบารมีร่วมเพิ่น แค่นั้นล่ะ บางคนก็ว่าบ่ให้ ก็เบิ่งยอดวิว เอ้ย ก็เบิ่งให้ข้อยได้ยอดวิวแหน่ เบิ่งคลิปก่อนว่าข้อยให้เลขตัวใด บ่แม่นว่าสิถามโลดว่าได้ตัวใด ได้ตัวใด เมตตาข้อยแหน่ เบิ่งคลิปให้ข้อยแหน่ เดี๋ยวข้อยบ่มีเงินซื้อข้าวกินเด้ เงินถืกเลขข้อยไปเฮ็ดบุญเบิดเด้ นอกเหนือจากเก็บไว้ธนาคารไว้ใช้ยามเฒ่า ก็เฮ็ดบุญเบิดแหละ เฮ็ดบุญเบิดแหละ พวกเจ้าก็ดี แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้ออื่นก็ทำบุญคือเก่าค่ะ ผู้ใดร่วมบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับตำลาวข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะ วันศุกร์เจอกันใหม่อีกครั้ง มีโชคค่ะ มีโชคตลอดแหละ บ่ทันหลุดอยู่ บ่ว่าจะเป็นขนมน้อย ขนมลาว ยกเว้นขนมอันอีหยังก่อนนะ ขนมไทยนะ ขนมไทยเลขผีบ้าอีหยังออก 31 ลำพังท่านผู้บริหารยิ่งใหญ่บ่อยากเว้า กูก็ยังบ่มักแล้ว สิมาออก 31 เลขอัปมงคลนี่ ไผเสียวสิไปถืก ออกอีกก็ 5665 แน่จริงออกมาอีกงวดโลด 5665 ให้มันครบสามงวดซะ ไผก็สิไปถืกออกแบบนี้ ตายตาย มีแต่ข้ามฝั่งโขงอย่างเดียวล่ะผู้ข้า กับขนมน้อยอย่างเดียวล่ะ มื้ออื่นทำบุญเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายเนาะค่ะพี่น้อง ใดๆก็ตามแต่ ถ้าอยากมีบุญสัมพันธ์นำผู้ใดก็ร่วมบุญกับผู้นั้น อยากให้ผู้ใดซอยก็ต้องเข้าหาผู้นั้นเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้ผู้ใดซอยก็ต้องเข้าหาผู้นั้น ถ้าสิรอให้เขาซอย เขาบ่มีเวลามาซอยคุณดอกค่ะ เพราะว่าชีวิตเขาต้องเจอผู้คนมากมายเนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตคนเฮาบ่ว่าแต่เจี๊ยบหรือว่าผู้ใดต้องเจอผู้คนมากมาย ถ้าอยากได้ความซอยเหลือจากเขา ก็ให้เข้าหาเขาเองเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่แบบ ลืมบุญลืมคุณคนอื่นเนาะค่ะ ลืมตาอ้าปากได้ ได้จับเงินหมื่นเงินแสนย้อนเขา น้ำขวดหนึ่งก็ซื้อให้เขากินแหน่ น้ำบ่ซื้อให้กินแถมยังนินทาเขา มันเอิ้นคนเนรคุณเนาะค่ะพี่น้อง พวกที่เนรคุณคน พวกที่บ่ฮู้จักบุญคุณคนนี่เฮ็ดหยังบ่เจริญดอก เลขซื้อให้ตายก็บ่ถืกค่ะ เคยได้โชคลาภจากเขา น้ำขวดหนึ่งก็บ่เห็นซื้อให้เขากิน นี่สิมาปากแจ๋วนะจ๊ะ คนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อเจี๊ยบเป็นคนเว้าสไตล์นี้อยู่แล้วค่ะ ผู้ใดที่ฮู้ บ่ได้โมโหอิหยังค่ะ บางคนเข้ามาก็คิดว่าข้อยโมโหด่าโน่นนี่ บ่แม่นค่ะ เจี๊ยบเป็นคนเว้าตรงๆ เว้าห้วนๆจั่งซี้ ไทยอุบลค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเป็นคนไทยอุบลเนาะค่ะพี่น้อง พวกเจ้าก็ดี มื้ออื่นเนาะค่ะ ลืมบอก มื้ออื่นเนาะค่ะ เจี๊ยบจะเดินทางเนาะค่ะ ไปสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาอธิษฐานจิตให้ทุกรายชื่อเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่มีบุญสัมพันธ์ที่ได้ร่วมบุญกันก็อธิษฐานจิตให้ตลอดล่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เคยร่วมบุญเฮ็ดโรงทงโรงทาน บ่ว่าเฮ็ดหยังก็ตามแต่เนาะค่ะ ก็อธิษฐานจิตให้ตลอด มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ศรัทธาไผก็ศรัทธาผู้นั้นไปเลยค่ะ ถ้าเขาซอยได้ บ่ต้องมาพาดพิงหรือว่าว่าผู้นี้ดี อาจารย์นี่ดี อาจารย์นั่นแย่ บ่ต้องนินทาค่ะ บ่ต้องเป็นป้าข้างบ้าน เอาตัวเองให้รอดค่ะพี่น้อง ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ เอาตัวเองให้รอด บ่ต้องไปเพิ่งบุญบารมีไผ สร้างบุญบารมีนี่ให้โตเฮานี่ ตัวเลขก็บ่ต้องไปเอานำไผดอก มาเอานำข่อยนี่ คันดูทำบุญข่อยก็ดูให้คือกันแหละ บาทหนึ่งก็ถือว่าเป็นบุญค่ะ ยังดีกว่าบางคน สิโกยเนี่ย สิสาวเอา สาวเอา สาวเอาอย่างเดียว บ่ฮู้จักให้นะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันเนาะค่ะ วันศุกร์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะ สำหรับตำลาวข้ามฝั่งโขง ไว้เจอกันอีกทีค่ะ มื้อนี้ก็เฮงรวยปังเนาะ สามห้องรวดเนาะค่ะ ขนมน้อยยันขนมลาวค่ะ